ผู้หญิงชอบคนดีที่เธอชอบถูกต้องมาก คือแต่คนที่เธอชอบอะเราสามารถเป็นคนนั้นได้คือทำตัวเองให้มี ซี โอ เอส ทั้ง สี่ ข้อสูงอ่ะรูปลักษณ์วางตัวทรัพย์สินจิตใจอ่ะหรือเรียกว่าโดยรวมที่ครูตี๋เรียกว่ามีเลเวลที่สูงกว่าเธอและสูงที่สุดเท่าที่ผู้ชายรอบตัวเธอสามคนห้าคนเข้าไปอ่ะกูเจ๋งสุด เธอจะเลือกเรา เราจะกลายเป็นคนที่ใช่โดยไม่ต้องพยายาม แต่ถามจริงว่าเฮ้ยเป็นคนที่ใช่โดยไม่ต้องไม่ต้องพยายามเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นหรอไม่ใช่ การที่จะเป็นคนที่ใช่หล่อสุดรายได้มากสุดทรัพย์สินมากสุด ความเก่งความสามารถหลายด้านมากสุด อยู่ดีเราเกิดมาเป็นไม่ใช่เราพัฒนาตัวเอง และเช่นกันถ้าใครแม่งเหนือกว่าเราแล้วได้ผู้หญิงคนนี้ไป คือเขาทำมาแล้วเขาสู้มาแล้วเขาคือสิ่งที่เขาต้องได้ และเช่นกัน ถ้าเราทำแบบนี้พัฒนาไปเรื่อยเราจะได้ เพราะมันคือสิ่งที่เราต้องได้ เหมือนที่ครูตี๋บอกว่า ถ้าเรากินถึงยกน้ำหนักยกเวทออกกำลังกายทุกวัน ยังไงคุณจะแข็งแรงขึ้นไม่สามารถปฏิเสธได้ อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ จงพัฒนาตัวเองต่อไป ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นอะไรที่ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ ช่างหัวมันไปก่อน แล้วพัฒนาตัวเองจนกว่าเราจะเหนือกว่าแล้วค่อยกลับมาเอามัน อ่าโอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ